มีข้าวสรละไม่ทูให้ดาเอาอันนี้อันับอไเืออะอเทิเลอว่งทีอัเแนี้ปานาจารียังยังทหีสออัทที่การอ่านหนังสือที่ถูกต้อง นุตัญญานาปิเบหังนาวโลพุทธะลาห์เมนี <sous> <c oughs> ตอนหนังสือจ่ออายนี่คือการทำกันเฮียนของเพิ่นปิดหน้าปิดตาเป็นวิธีการของเพิ่อน,อนในการทำกันเฮียนปิดหนะ้ากิมตาในระหว่างการทำกันเฮียน

ฮัมนาวาโลกุตะลาฮัมมีติสัพเทปีเนศกุทาคูเนศอวัวต,ววตวางนางนอดหนึ่งเลยกยวยุดไปอีกหานาที่ชิบนาทีปะฮานาจาริยังโหหิ ฟัลังเกามาลาวีสยยังสัมสับสัพพัญญานีดาคือการนี่ดาคือวิธีการอ่านหนังสือยอดเยี่ยมวิธีการทำเยี่ยมนะวาโลกุตตะละหัมเม Cái này 3 tháng 1, dừng lại 5 tháng nữa Ồ Cái này 4 tháng Bà Bà Hà Bà Hà nạ chắc Bà Hà nạ chắc Bà Hà nạ chắc Bà Hà

นัลโลสับปะรดเด็ดีอยู่กูดีฮะผมนี้ตรงเบนีตังไอโบข้าวเลยปะฮันะันอาจารยยังโหิีาลเดมามาลาวิสัยังสับพันยุตัยานปะ อิเวหงนาวาโลกุตะละหัมเมติสภเพปิเนกุทาคูเนกาวัตการอ่านที่ดีก็คืออ่านเสร็จแล้วกินน้ำกินนม เออสารมาริกะสวาจิมุนีบึ้งปาฮนาจารียังโอหิปัลลังเกมาลลาวิสยัง <murs breeding> <laughsdfisiyet> คือนอวะอันเาวามีอะไรีมอันอานจจอมอันตว่าาจนตัี่ไ